หายไป
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับสู่สีสันบันเทิงสดนะครับ
ค่ะ
และขอสวัสดีต้อนรับพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชและคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
สวัสดี
ะนี่นะ
สวัสดีค่
ครับ
คะแค่เห็นตัวอย่างก็อย่างที่บอกนะคะ
ะ
เรื่องนี้เนี่ยเขาเหมือนน้ำซุปที่เข้มข้นชั้นดีเลยทีเดียวนะต้องถามนักแสดงนำนะคะว่าเป็นยังไงบ้างที่ได้มาร่วมแสดงละครเรื่องนี้ เอ๊ยยังไง
ไปเลย แหม
ครับก็ เป็นแตกต่างรุ่นนิดนึง
อืม
ครับจริงๆแล้ว ตัวพี่นกเนี่ย มีแฟนเป็นรุ่นพี่นกจริยา
อ๋อ
แต่ว่าเจนนี่เนี่ยเป็นลูกของพี่นกจริยา
อืม
แล้วพี่นก ไปจับเอาไว้ที่บ้าน
โอ
โอ้้แต่จับแบบมีเหตุผลนะคะ
อ่า
เราติดหนี้ค่ะ
อ๋อมีเหตุมีเหตุ
อ๋อเอาไปใช้หนี้อย่างนี้
ครับน้ำผึ้งขมเนี่ยถือว่าเป็นละครแนวไหนครับคุณเจนนี่หรือพี่นกครับ
จริงๆน่าจะเป็นดราม่านะครับ
ครับ
น่าจะใช้คำว่าดราม่าได้ครับ
แล้วอย่างถ้ายังจำกันได้นะคะจริงๆแล้วทั้งสองท่านเคยร่วมงานกันมาแล้วในกรุงเทพราตรีจำได้ว่าตอนนั้นมีประเด็นว่าพี่เจนนี่เนี่ยเขินพี่นกมากเลยจนเป็นกระแสข่าวอยู่สักพักใหญ่ๆเลยมาถึงตอนนี้แล้วยังเกรงอยู่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อ่า
ไม่ละค่ะ เพราะว่าตบจูบกันเยอะมากในเรื่องนี้
คือ
ตบจูบ
ตบจูบกันจนแบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยที่จะเกรงแล้วอะค่ะ ก็เลยปล่อย
อ๋อมาถึงวันนี้แล้วอย่างที่บอกก็เริ่มชินกับการทำงานกับพี่นกมากขึ้นนะคะแล้วเจนนี่ได้รับถ่ายทอดวิชาจากไอดอลคนนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเจนนี่ก็รับอารมณ์พี่นกมาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดเจนนี่เกรงแล้วก็มัวแต่กลัวเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ดีอะค่ะ
อืม
คุ้นเคยกันแบบนี้แล้วคุณเจนนี่คิดว่าฉากไหนเครียดที่สุดครับ
ตอนแรกๆก็ฉากตบจูบอะไรพวกนี้ค่ะจะรู้สึกว่าจะยังไงดีกลัวว่าเดี๋ยวไม่ถูกใจผู้กำกับแล้ว
ครับ
อืม
ก็พี่นกด้วยไงคะว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะมุมนู้นมุมนี้จะดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังๆก็เริ่มแบบ ได้ละ
ได้ละ
ตบจูบกันทุกวัน
จูบทุกวัน
คือจริงๆแล้ว
แหม
เราก็ใช้วิชามารช่วยอยู่แล้วครับคือเราก็หลบบ้าง
อืม
มุมกล้อง
บางบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า บางครั้งที่มันหลบไม่ได้จริงๆเนี่ยเจนนี่เขาก็ไปมีสปิริตนักแสดงเขาก็หันมาส่งซิกพยักหน้า
อืม
เราก็ โอเคโอเค
อ่ะโอเค
แล้วเอียง แหม
เออ
แล้วอย่างตบจูบไปแล้วนะอย่างฉากแบบเข้าพระเข้านางแบบจูจูบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ล่ะยังแบบมีเขินๆอยู่บ้างไหม
อืม
ก็มีบ้างแต่ว่าจะซึ้งกันด้วยอะค่ะเพราะว่า
อืม
ในละครเรื่องนี้เนี่ยกว่าจะจบอย่างเขาเรียกว่าเราจบด้วยดีแล้วก็ซึ้งกันเนี่ยมีน้อยอะค่ะส่วนมากจะเป็นแบบทารุณกรรมมาก
อ๋อ
แนวนั้น
เออนะเขาบอกไม่ใช่แค่เจนนี่คนเดียวเท่าที่เขินเขาบอกว่าพี่นกก็มีแอบเขินนางเอกคนนี้เหมือนกันนะคะเรามีภาพความประหม่าเอ้ยไม่ใช่นะคะมีภาพมาให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินกันด้วยว่าเป็นยังไงค่ะ
ส่วนรูป ก็ดูจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน แซ่บถึงใจไปอีกแบบ
เร็วที่สุด ฉันไม่เคยเห็นใครใจทรามต่ำช้าเท่าคุณมาก่อนเลย ออกไปจากชีวิตของฉันกับแม่ฉันนาทีเถอะ แล้วไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ขออย่าเอ้ยขอโทษนะ ฉันเจ็บนะปล่อย
ว้าวผมก็รู้สึกถึงพลังเลยนะเมื่อกี้
ไอ้พวกกิ๊กมหาเศรษฐีไม่รู้หายหัวไปไหนกันหมด
จะเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาได้หรือยัง
ยัง
นี่คุณไม่ซี
ไม่ซีเรียสมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากไปกว่าเครื่องระบายความเครียดของฉัน รู้ไหม รู้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ดูคุยกันเล่นนิดนึง
เจนต้องพูดอีกเหรอ
ไม่ใช่พี่นกกำลังจะเข้าไปจูบไงแล้วพี่นกก็กำลังจะแบบกำลังจะแบบ
เจนก็เอ๊ะหรือเจน
ไม่เล่นนาที
หรือเจนต้องแบบเอ๊ะต้องพูดอะไรก่อนหรือเปล่า
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นเลย
รู้สึก
เห็นไหมคะว่ากลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแบบแค่เล่นเลยเล่นเลย
จูบเลยจูบเลยอะไร
เรารู้สึกถึงพลังที่มันออกมาจากหน้าจอได้เลยนะครับในเรื่องของดราม่าเนี่ยพูดถึงความเข้มข้นของเรื่องนี้บ้างดีกว่ากับ character ที่มีชื่อว่ากังสดานใช่ไหมครับคุณเจนนี่คิดว่าดีกรีของความเข้มข้นหรือว่าความเป็นดราม่าในเรื่องนี้เนี่ยจัดไหมครับสำหรับคุณเจนนี่ครับ
แต่นี่ว่าจัดมากขึ้นตามยุคสมัยคือปรับให้มันไม่อาจจะไม่เรียบร้อยเหมือนกับการแสดงยุคก่อนๆนะคะเพราะว่า ปรับกับสถานการณ์ทุกวันนี้คนอาจจะไม่เชื่อว่าแบบทำไมนางเอกถึงได้แบบว่าเรียบร้อยมากขนาดนั้นทำไมถึงไม่สู้เลย อันนี้ก็สู้ค่ะ แต่ว่าสู้แบบมีเหตุผลแล้วก็สู้ไม่ได้ คือสู้แล้วแต่ว่าสู้แล้วก็แพ้อยู่ดี
ก็ยังสู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังดีใช่แล้วอย่างพี่นกล่ะคะกับบทบาทคุณปุริมที่ต้องเกี่ยวข้องกับทั้งคุณแม่คุณลูกเลย ความรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่ามันแรงไปไหมเอ่ย
จริงๆแล้วเขามีเหตุผลของเขาครับเพราะว่า ตัวแม่หรือตัวนกจริยาเนี่ยคือ นอกจากหักอกเขาแล้วเนี่ยทำร้ายจนกระทั่งแบบแม่ของปุริมเนี่ยเสียชีวิตเลยครับ แล้วก็เลยมีความแค้นลึกอยู่ข้างในก็เลยมาจัดการกับลูกฮะมันก็มีเหตุผลของตัวละครให้เล่นอยู่แล้วครับ
แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วนะคะเมาส์กันไปเมาส์กันมายังไม่สะใจเท่าไหร่ค่ะเอางี้ดีกว่านะคะ วันนี้เรามีคนกลางมาช่วยเมาส์กันด้วยนะคะ แต่ว่าไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่า commentator คนนี้เนี่ยเขาจะวิจารณ์การแสดงของการทำงานทั้งสองคนว่ายังไงบ้าง สวัสดีค่ะป้าแจ๋วป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ป้าแจ๋วได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ
ไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ
ป้าแจ๋ว รอภาพ
ป้าแจ๋วอยู่ที่กองถ่าย